นินทาคนอื่นเหมือนเอาถ่านไฟแดงมาคีบไว้ที่ปาก ใครเจ็บก่อน มีคนเคยถามว่า พูดนินทาเล่นๆนี่บาปจริงเหรอ คำตอบคือ ถ้าใจเรามีเจตนาจะเหยียบย่ำทำร้ายทำลายความเชื่อใจ หรือศรัทธาในคนอื่น นั่นไม่ใช่คำพูดเล่นแต่มันคือกรรมทางวาจา ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุณีรูปหนึ่งชื่อจินทา เธอเคยกล่าววาจาเสียดแทง พระเถรีผู้มีคุณธรรม จนเกิดความแตกแยก แม้ภายหลังจะกลับใจแต่กรรมจากคำพูดนั้นทำให้ต้องเวียนว่ายหลายภพก่อนจะได้บวชอีก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า วาจา เสียดแทงเหมือนหอกที่ไม่มีคมแต่แทงใจคนลึกกว่าใครทั้งโลก คำพูดของเราเหมือนดาบสองคม ฟันเขาแค่ชั่วคราวแต่บาดใจเราตลอดไป นินทาคนอื่น ได้ความสะใจแค่ไม่กี่นาที แต่ต้องชดใช้ด้วยกรรมอีกหลายภพชาติ ถ้าปากจะพูดอะไร ลองถามใจเราก่อนว่าเราพร้อมชดใช้หรือยัง